หลังจากที่หายไปนานนะคะสำหรับไม้ Yonex nanoflare เจ็ดร้อย นะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะในรูปแบบของ nanoflare เจ็ดร้อย Pro ก็คลิปนี้ต้องขอบคุณทาง Yonex นะคะที่ส่งไม้ nanoflare เจ็ดร้อย Pro มาให้ลองนะคะ ก็ได้ลองตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่า feeling ในการตีของไม้นี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ต่างจากเดิมยังไงนะคะ แล้วก็มีไม้ไหนที่ใกล้เคียงบ้างเนาะ ก็พูดถึง nanoflare เจ็ดร้อย Pro นะคะ สีของมันนะคะค่อนข้างที่จะแปลกตาไปจากเดิมนะ ตัวก้านเนี่ยมันถ้าดูผ่านๆเนี่ยมันคล้ายๆกับสีดำ แต่ถ้ามีแดดส่องเนี่ยมันออกม่วงออกม่วงเข้มๆนะคะ ส่วนลายของมันเนี่ยจะเป็นลายแบบท้องฟ้าเนาะ แล้วก็สีพาสเทลนะคะ ก็จะแปะอยู่เนี่ยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่จุดนะคะ แต่ก่อนเนี่ยไม้ประจำแป้งเนี่ยจะเป็น เอ่อ Yonex nanoflare เจ็ดร้อย นะคะ ซึ่งใช้มาค่อนข้างนานมากนะคะ ล้าวไปหลายอันเนาะ แล้วทีนี้ เราก็ค่อนข้างที่จะแบบตีมานานเราก็อยากเปลี่ยนไม้ประจำนะคะ ก็เปลี่ยนไปใช้ Victor Hypersonic เนาะ อ่ะ อันนี้พูดถึงไม้ประจำนะคะ อันนั้นก็ชอบถูกใจนะคะ เพราะว่ามันตบได้หนักขึ้นนะ แล้วเราก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะมี nanoflare เจ็ดร้อย ที่เป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมานะคะ อืม ก็วันนี้นะคะ ได้มาลองแล้วเนาะ อ่ะ เล่าก่อนว่า ตัวถัดมาที่เป็นไม้ประจำหลักของแป้งอีกอันหนึ่งก็คือ Yonex nanoflare แปดร้อย Pro สาม ยู นะคะ คือ อันนี้ไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะ มีแต่คนถามว่าไม้หลักคืออะไรนะคะ ก็อันนี้เลยเนาะ เป็น Yonex nanoflare แปดร้อย Pro นะคะ นี่ แต่ต้องเป็น สาม ยู นะ เพราะว่า สี่ ยู เนี่ย แป้งใช้แล้วแป้งก็รู้สึกว่ามันตบได้ไม่แรงนะคะ พอเป็น สาม ยู เนี่ย ตบได้เต็มมากขึ้นเนาะ แล้วก็น้ำหนักของไม้ก็ดีนะคะ ไม่ได้เป็นภาระแขนเนาะ ทั้งที่ปกติแป้งจะไม่ใช้เลยนะ สาม ยู พูดถึงสเปคของมันกันก่อนนะคะ สเปคของมันเนี่ยจะเป็นไม้ก้านกลางนะคะ หัวเบาเนาะ balance point อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ ขึ้นเอ็นได้สูงสุด ยี่สิบแปด ปอนด์นะคะ ไม้น้ำหนัก สี่ ยู มี ห้า ยู ด้วยนะคะ แต่ว่าอันที่ใช้เนี่ยจะเป็น สี่ ยู เนาะ ขนาดของก้านก็คือ หกจุดเก้า นะคะ หน้าไม้แบบ isometric นะคะ วัสดุเป็น เอช เอ็ม Graphite Nanometric ดี อาร์ เอ็ม สี่สิบ เอ็กซ์ นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาฟัง feeling ในการตีกันดีกว่าเนาะ ความรู้สึกก็คือเป็นไม้หัวเบาเนาะ อย่างสเปคที่เขาบอกนะคะ แล้วก็ก้านเนี่ยเป็นก้านค่อนแข็งนะ อืม แล้วก็ เวลาตีนะคะ ลูกเซฟเนี่ยก็ทำได้ดีนะคะ ให้ เก้าเต็มสิบเนาะ เพราะว่าพอหัวมันเบาปุ๊บเราต้องใช้ข้อมือช่วยส่งหน่อยนะคะ เอ่อ ลูกตบให้ประมาณ หกจุดห้า แล้วกันนะ จะบอกว่า เจ็ด ก็ไม่เจ็ดเนาะ เพราะว่าเวลาที่แป้งขึ้นไปตบเนี่ย ตอนแรกที่เรายังมีแรงอยู่นะคะ เราก็รู้สึกว่า เออ น้ำหนักมันก็ประมาณนี้แหละ เพราะมันเป็นไม้หัวเบาก็ไม่ ไม่ได้หนักอยู่แล้วนะคะ ลูกตบ แล้วพอตอนที่เหนื่อยเนี่ย กลายเป็นพอเราจะตบปุ๊บ มันต้องเค้นแรงเพิ่มนะคะ ด้วยความที่มันเป็นไม้หัวเบาเนาะ ก็เลยให้แค่ หกจุดห้า แล้วกันนะคะ ส่วนลูกดาดนะคะ อันนี้ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยเนาะ เพราะว่า ก้านมันเนี่ย เอ่อ พอตีแล้วลูกมันพุ่งมากเลยอะ คือแป้งยังรู้สึกว้าวกับ ลูก speed ลูกที่ออกจาก เจ็ดร้อย Pro นะ มันให้ speed ลูกที่ดีมากๆนะคะ ใกล้ ใกล้ๆกับ พันแซดเลยจะเทียบได้ไหมเนี่ย เออ ก็ใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าพันแซดเนี่ยก้านจะแข็งไปเลยเนาะ ทำให้มันตีได้ไม่สบายเท่ากับ เจ็ดร้อย Pro นะคะ เจ็ดร้อย Pro จะตีสบายกว่าเยอะเลยเนาะ แล้วก็ให้ speed ลูกที่ดีด้วยนะคะ ส่วนเกมรับนะคะ จะบอกว่าก้านนี้มันเป็นก้านค่อนแข็งก็จริงนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการดีดลูกเวลารับลูกตบเนี่ย ถ้าเราได้ตั้งไม้แบบอยู่ข้างหน้าแบบลูกลงมาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ดีดไปแบบปุ้งเนี่ย ส่งลูกได้ดีมากๆนะคะ แต่ถ้ารับเผลอๆนะคะ ด้วยความที่ก้านมันแข็งเราอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ถามว่าถ้าเราอยู่ในจุดที่ ดีเนี่ย โอ้โห ส่งลูกได้ดีมากๆนะคะ อ่ะ ต่อไปเกมวางนะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องการวางลูกเนี่ย อาจจะด้วยความที่แป้งใช้เอ็นเส้นเล็กหรือเปล่าเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะเด้งทำให้การ control ลูกเนี่ย แป้งจะให้ประมาณ เจ็ดนะ มัน คือบอกว่ามันเป็นก้านค่อนแข็งก็จริง แต่การ control ลูกมันกลับแบบ ล้นอะไรไปอย่างเงี้ย เออ มันทำได้ไม่ ไม่ค่อย ตามมือเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ถามว่า ถ้าในภาพรวมเลยถามว่าจะให้กี่คะแนนดีนะคะ ต้องบอกว่าไม้เนี้ยแป้งให้ แป้งให้ประมาณเจ็ดนะ อืม เมื่อเทียบกับตัวเก่าเนี่ย เจ็ดร้อยเนี่ย แป้งให้มันเก้าเลยนะ อ่า เพราะว่าอะไรนะคะ คือต้องบอกว่า สองอันเนี้ย เจ็ดร้อยกับเจ็ดร้อย Pro เนี่ย สิ่งที่มันแตกต่างคือ เจ็ดร้อย Pro ก้านแข็งขึ้นนะคะ ตอนแรกเนี่ยแป้งคิดว่า เจ็ดร้อยเนี่ยก้านอ่อนไปนิดนึงนะ แต่พอมาเป็น เจ็ดร้อย Pro มันกลับรู้สึกว่าก้านแข็งไปอ่ะ เออ มันน่าจะลดลงมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ speed ลูกนะทำได้ดีมากๆนะคะ แต่ส่วนลูกตบเนาะ ลูกตบอ่ะ พอมันเป็น เจ็ดร้อย ธรรมดา ก้านมันอ่อนลงนะคะ แล้วก็หัวมันไม่ได้เบาเท่ากับ เจ็ดร้อย Pro อ่ะ มันอาจจะเบาเท่ากันนะ แต่ความรู้สึกที่แป้ง ตีเนี่ย มันรู้สึกว่ามันมีหัวหนักกว่า ช่วยสะบัดส่งลูกได้ดีกว่านะคะ อืม แต่ว่าตัวเนี้ย เอ่อ หัวมันจะเบาเนาะ มันก็เลยทำให้แป้งแบบ ต้องต้องปิดข้อมือเยอะขึ้น แล้วก็ก้านแข็งด้วยทำให้แบบมันต้องใช้ข้อมือในการตีเยอะขึ้นนะคะ เกมรับนะคะ เกมรับเนี่ยเอ่อถ้าเป็นลูกที่เราต้องรับเนี่ย แป้งก็ยังชอบเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยธรรมดามากกว่านะ แล้วถามว่า คือคือถ้าเทียบในความเป็นแป้งอะแป้งจะชอบเจ็ดร้อยธรรมดามากกว่า แต่ถ้าถามว่าใครที่เหมาะกับเจ็ดร้อย Pro ตัวนี้นะคะ ก็คือต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่เล่นคู่อ่ะอืมเล่นคู่แล้วเป็นมือหน้าเนี่ยนะ มันจะทำได้ดีมากๆนะคะ คือไม้เจ็ดร้อยเนี่ย แป้งไม่เคยรู้สึกว่ามันเร็วเลยนะ แป้งยังพูดกับเพื่อนๆตลอดแบบเฮ้ยเจ็ดร้อย Nanoflare เจ็ดร้อยมันไม่ได้เร็วนะ มันธรรมดา เออแต่พอมาเป็นเจ็ดร้อย Pro มันเร็วขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ speed ลูกเนี่ยชัดเจนคือแบบดีมากๆเนาะ ใครที่ข้อมือดีแต่อยากได้ไม้ตีสบายเนี่ย อันนี้มันจะเหมาะมากนะคะ ส่วนใครที่จะไปเล่นลูกตบหนักๆข้างหลังเนี่ย ก็คงไม่ถูกใจเท่าไหร่เนาะ ส่วนไม้อีกอันนึงนะคะ ถ้าให้เทียบกับแปดร้อย Pro ที่เป็นไม้ประจำของแป้งนะ คือก้านทั้งสองอันเนี้ย มันก็แข็งใกล้ๆกันน่ะ แต่ว่าเวลาที่เราขึ้นไปตบของแปดร้อย Pro สาม ยู อ่ะ แป้งว่ามันมีน้ำหนักที่ดีมากกว่าเยอะเลยนะคะ ความเร็วของไม้ก็ต้องให้เจ็ดร้อย Pro ชนะเนาะ แล้วก็การวางลูกการ control แป้งให้แปดร้อย Pro นะ ก็ทีนี้นะคะ เมื่อได้ฟังกันแล้วก็ลองไปตัดสินใจดูนะคะ ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะสำหรับ Nanoflare เจ็ดร้อย เนาะ ก็ใครที่อยากได้เจ็ดร้อยที่คิดว่ามันก้านอ่อนไปนะคะ เราก็ควรจะอัพเป็นเจ็ดร้อย Pro เนาะ แต่ใครที่งบแบบเออฉันมีแค่นี้อ่ะจะอยู่ตัวเดิมต่อก็ไม่เลวนะคะ อืม ส่วนใครที่อยากได้เจ็ดร้อย Pro ที่ตบได้หนักขึ้น แป้งก็เชียร์แปดร้อย Pro สาม ยู นะคะ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าความเร็วของไม้มันจะหายไปนะคะ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ ต้องขอบคุณ Yonex อีกครั้งนะคะ ที่ส่งไม้มาให้เนาะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ มารีวิวไม้ให้ฟังกันอีกนะคะ